ภาคนมการังกโรมาเส นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
กับบริวาร
กับบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระบาลี
พระบาลี
พระคงคา
พระคงคา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ผู้ปกป้องประเทศไทย
ปกป้องประเทศไทย
ทหารตำรวจ
ทหารตำรวจ
จงมีส่วนบุญ
จงมีส่วนบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ในวันนี้เถิด
ในวันนี้ เถิ
อิทังโน
ด อิทังโน
ญาตีนัง
ญาตินัง
โหนตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอผลบุญนี
ข้อผลบุญนี
จงสำเร็จ
้ จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
จงมีความสุขนั่นเถิด
จงมีความสุขนั่นเถิด
ยกใส่หัวสาธุ สา
สาธุ สาธุ
ขออาราธนาพระคุณเจ้า เอา รับพรเลยก็ได้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา ยันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ อายุโกภวะ ภิวาทนาสีริส จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายุโท
ภะละโท ทิโร วันนะโทปฏิปันนะโทสุขัสตาตาเม วิสุขังโส อธิตาจติอายุ ทัสวะพรังวันนันสุขังจะปฏิภาณโททิคายุยาสวะโหติยาชยาสุปปัสสติ ติ
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสตาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสตาโส ติภวันตุเต
ครับสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางมาก็ขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ หลวงพ่อกำลัง ตักบาตรนะครับท่านก็ ขอเชิญนะครับผู้ที่มาทีหลังก็ไปต่อด้านในเลยนะครับ
แกง
มันตั้ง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 
พอละมั้งอันนี้ พอละมั้งครับมันเดี๋ยวมันจะเหลว เขามาหามูลบ่ได้
หลงครับสำหรับผู้ที่มาที่หลังก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านก็รับบิณฑบาตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่มาที่หลังก็ยืนต่อนะครับยืนต่อเลยนะครับยืนต่อตอนท้ายเลยนะครับ ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็กำลังออกรับบิณฑบาตนะครับ ครับขอ นิมนต์ทุกๆรูปนะครับออกบิณฑบาตนะครับ แล้วก็พวกเราก็ใส่บาตรกันนะครับตอนนี้ก็ พระเจ้าก็กำลังรับบิณฑบาตนะครับแล้วก็ผู้ที่มาทีหลังก็ขอเรียนเชิญเข้าไปด้านในเลยนะครับไปต่อแถวด้านในเลย นะครับขณะนี้ก็กำลัง ใส่บาตรกันอยู่นะครับ ครับเสร็จแล้วก็นิมนต์เข้าโต๊ะเลยนะครับผมนิมนต์นั่งโต๊ะเลย นะครับ บิณฑบาตเสร็จก็นิมนต์เข้าโต๊ะเลยนะครับ ครับหรือว่าจะโต๊ะจะพอไหมจะได้เสริมนะครับขอนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าที่รับบิณฑบาตแล้วนะครับ ขอนิมนต์เข้าที่โต๊ะเลยนะครับ